วิธีเชื่อมเหล็กบางเนี่ย ตัวนั้นเหล็กบางประมาณสัก1 มิลกว่าๆนะครับเนี่ยเป็นเหล็กกล่องไว้นี่เลยครับเวลาเราต่อแล้วเราก็จะแต้มแบบนี้ก่อนนะครับเราจะแต้มแบบนี้ก่อน นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเชื่อมนะครับโดยวิธีการเชื่อมเราเชื่อมแบบนี้เลย นะครับคือ ให้เราต่อจากจุดเนี้ยที่เราแต้มไว้ครั้งแรกเลยนะครับเราต่อมาแบบตั้งมาชิดๆตรงนี้เลยเนี่ย เราจะมาตั้งห่างแบบนี้นะครับเราตั้งชิดๆแบบนี้ เดี๋ยวใช้ปากกา เนี่ยเหมือนกับว่าเราแต้มจุดนี้ลงไปแล้วนะครับจุดที่สองเราก็ตั้งแบบเนี่ย ตั้งชิดๆต่อมาตรงนี้เลย เนี่ย ให้มันเกยตั้งชิดเนี่ยพอเราเชื่อมปุ๊บไอ้ลวดที่ว่าละลายมันก็จะเกยทับอันเก่าไปแบบเนี้ย เนี่ยตั้งเนี่ยปุ๊บมันก็จะเกยทับอันเก่าไปประมาณเนี้ย มันก็จะไม่เป็นช่องอยู่นะครับมันก็จะไม่เป็นช่องจะไม่เป็นขี้เกลืออยู่เนี่ยเราตั้งมาแบบนี้เรื่อยๆนะครับแล้วก็วิธีการตั้งก็คือ เหมือนเราตั้งสัก1 วิ 2 วิก็แล้วแต่นะครับเราตั้งอันนี้2 วิ ได้นะครับอันนั้นต่อไปเราก็ตั้ง2 วิเหมือนกันได้นะครับมันก็จะลวดมันก็จะเม็ดเชื่อมเนี่ยมันก็ลงเท่าๆกันเท่าๆกันเท่าๆกันนะครับแล้วก็เรารักษาแนวไปตรงไปเรื่อยๆมันก็จะสวยงามในการเชื่อมนะครับเนี่ยดูวิธีการ แบบนี้เลยนะครับอันนี้ปรับไฟสัก 70 ถึง 80ก็ได้นะครับแล้วแต่ใครนะครับแต่วิธีการเชื่อมก็คือเราตั้งแล้วก็เรายกให้เร็วเลยนะครับอย่าช้าถ้าช้ามันทะลุเหล็กบาง จะประมาณนี้นะครับวิธีการตั้งคือเราตั้งแบบต่อมาเรื่อยๆเลยนะครับ เนี่ยต่อมาเรื่อยๆแบบนี้ เหมือนตรงนี้ลงตรงนี้อันต่อไปนะครับเราตั้งเราก็ต่อเนี่ยคือให้มันห่างจากอันเดิมสักมิลนึงก็ได้หรือว่าให้มันติดเลยก็ได้ให้มันติดเลยก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าเราจะตั้งให้นานหรือว่า ตั้งให้แบบแป๊บเดียวนะครับแต่เหล็กบางๆแนะนำอย่าตั้งนานคือถ้าตั้งนานทะลุทันทีนะครับตั้งปุ๊บพอมันอาร์คละลายปุ๊บเราก็รีบยกเลยนะครับหลักการแบบนั้นเลยนะครับบางคนตั้งแช่นานทะลุหมด นี่นะครับ มันก็จะไม่ทะลุนะครับแม้ว่าเหล็กมันจะบางมันก็ไม่ทะลุนะครับเราก็เชื่อได้แบบนี้เลยฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับวิธีการก็คือ ทำแบบที่บอกเลยนะครับจุดไว้แล้วก็แต้มต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเนี่ยมันก็จะงานออกมาสวยประมาณนี้ <coughs> ก็ถือว่าโอเคแบบนี้นะครับใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าเราต้องฝึกบ่อยๆนะครับในการงานเชื่อมนะครับก็สำหรับงานเชื่อมต่างๆเนี่ยแนะนำว่า ใครที่ว่ามือใหม่อยู่นะครับที่สนใจงานเชื่อมก็คือต้องฝึกบ่อยๆนะครับเราดูวิธีการทำก็จริงนะครับแต่ถ้าว่าเราไม่ฝึกเลยไม่เชื่อมเลยไม่เชื่อมบ่อยๆหรือว่านานๆเชื่อมครั้งมันก็จะทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือประมาณนี้เลยนะครับ ดูตามในคลิปแล้วก็ ทำตามไปเรื่อยๆบ่อยๆนะครับก็จะทำได้ก็จะเชื่อมได้แน่นอนนะครับคือเพื่อนก็ทำได้ทุกคนนะครับเราก็คนหนึ่งที่สนใจเราก็ทำได้ในวันหนึ่งวันหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้นะครับลองเลื่อนดูในคลิปอื่นๆได้เลยนะครับก็กดติดตามช่องไว้เลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับงานเชื่อมงานช่างแบบนี้ก็คือ สบายๆนะครับเป็นแน่นอนเป็นทุกคนนะครับ